ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ถอยปั๊มใหม่ครับ มารูครับมารู MS 755นะครับ MS 755ก็เดี๋ยว จะติดตั้งแล้วก็จะลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า รุ่นนี้ จะมีความแรงขนาดไหนนะครับ ก็ยกกล่องยกใหม่มาป้ายแดงเลยครับอันนี้ ก็จะได้ตัวปั๊มเนี่ยครับตัวปั๊ม สีเขียวนี่แหละครับแล้วก็มีสาย อันนี้ก็สายส่งกลับนะครับเพื่อน สายส่งกลับ อันนี้ก็เป็นสายดูด นี่ครับสายดูด นี่ก็ยาวประมาณ4 เมตรครับนะส่งกลับก็4 เมตรประมาณนั้นนะ นี่ครับเพิ่งถอยมา สดๆร้อนๆเลยครับ 26,000ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะประกอบให้เพื่อนๆดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ รุ่นนี้ครับผมก็เลือกใช้แต่ของญี่ปุ่นแล้วครับนะ เพราะว่าตัวก่อนมันใช้มานานแล้วรู้สึกว่าเบ้า กระบอกมันสึกนะครับนะ ก็พอกระบอกสึกก็ลูกยางก็ จะเปลืองลูกยางครับมันกัดลูกยางก็เลยถอยใหม่เลย นี่ครับ MS 755 มารูยาม่าครับ ญี่ปุ่นแท้มาจากนอกเลยครับ ก็จะติดตั้งบน รถคันนี้แหละครับนี่ครับ รถไถคันนี้แหละ ติดตั้งต้นท้าย นี่ครับนะ ถอดตัวเก่าออก ติดท้ายนี่เลยนี่เพื่อนดู นะครับนะปั่นต่อท้ายเลย แล้วก็พ่วงมา ใส่ถัง1,000 ลิตรครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวเก่าก็ปลดระวาง นี่ครับปลดระวาง อันนี้ก็7มารูเหมือนกันครับมารู735นะครับนะ อันนี้ก็ใช้ นานมากเลยครับ ก็เดี๋ยวดูตัวใหม่ว่ามันจะแรงสู้ตัวเก่าได้ป่ะครับนะมารูเหมือนกัน ก็เดี๋ยวขอเวลาประกอบ สักพักนะครับนะเพื่อน สักครู่นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดู ก็รถลากคันนี้ก็2 เพลาครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบนะ ก็20 แรงยันมา20 แรงเก่าญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ก็ นิยมของญี่ปุ่นครับนะ Make in Japan ใช้ มาหลายปีแล้ว ก็มั่นใจใน คุณภาพของแบรนด์ญี่ปุ่นครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาติดตั้งสักพักเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ลองน้ำให้เพื่อนดูนะครับนะครับสวัสดีครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาลองน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยปั๊มตัวนี้นะ เนี่ยก็ติดตั้งแบบง่ายๆเลย เนี่ยครับดูครับเพื่อนๆไม่ต้องไปจ้างเขา ทำเองก็ได้ครับเนี่ยนะ ครับ แต่ต้องมีฝีมือนิดนะ มีฝีมือนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองน้ำเลยครับ ดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ มาลองน้ำดู นะครับ ลองเลย ลองความแรงเลย ว่ามันจะแรงขนาดไหน ลองความแรงเลย จะแรงขนาดไหนนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ โอ้ใช้ได้เลยครับเนี่ย ครับลองความแรง ความแรงของปั๊มตัวนี้นะ ครับไปนู่นแล้ว ความแรง นี่เร่งเบาๆไม่ได้เร่งเยอะนะ ความแรงครับ นะครับความแรง โอ้ย ก็โอเคครับเร่งเบาๆนะไม่ได้เร่งแรง เร่งแรงได้สายแตก โอเคครับ ชัดเจน